สวัสดีครับ มโนนักเล่าข่าวครับ ก็ มีเรื่อง อะไรก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังอะนะ มันก็เป็นประเด็นสังคมฮะตอนนี้พวกฝรั่งต่างชาตินะ เข้ามาบ้านเมืองเราแล้วก็มาสร้างวีรกรรมวีรเวรไว้เยอะนะฮะผมสมัยก่อนนะ นานหลายปีแล้วผมเคยไปที่พัทยาไปทำข่าว มาเฟียรัสเซียฮะไปทำข่าว ก็ไม่ธรรมดาฮะ ที่พัทยา มันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเลยนะ ก็ ไม่อยากจะรื้อฟื้นหรอกมันก็นานมาแล้วที่ไปทำข่าวโอ้โหเขาคุม แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ อันนี้ ไม่ได้กล่าวหานะ คือเขามีเงินไงมีเงินเขาก็จะเลี้ยงเจ้าหน้าที่บางคนนะฮะบางท่านนะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกคนตำรวจดีๆก็มีก็เลี้ยงเจ้าหน้าที่ตำรวจ เลี้ยงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนู่นนี่นั่นก็มาโปรเทคเขาป้องกันเขาเวลามีอะไรตำรวจก็เคลียร์ให้ อย่างที่ข่าวดังๆก็ที่ภูเก็ตนะไอ้ฝรั่งชาวสวิสไอ้เดวิดน่ะ ไอ้นี่ก็วีรกรรมเยอะฮะกลางครับภูเก็ต แล้วก็เป็นคน สนิทของผู้หลักผู้ใหญ่ ในโรงพักวันเหอะก็มีแก้ว ชนวงชนวายด้วยกันแก้วเฮฮาปาร์ตี้ <coughs> มันถึงไม่กลัวไง ถึงไม่กลัวใครไง เอาไงว่าวีรกรรมเยอะเขาก็ขุดออกมาโอ้โหผมไม่อยากเล่าซ้ำๆหรอก เอาไงว่าวีรกรรมวีรเวรเยอะก็รอดูว่าวันที่13เนี่ย13 มีนาคมเนี่ยเขาจะต่อวีซ่าให้หรือเปล่านะเพราะว่าเห็น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ร้องและมีคนร้องว่าให้ถอน <coughs> ให้ไม่ต้องต่อวีซ่าให้ขับออกนอกประเทศเพราะว่าเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์กับประเทศไทยนะเพราะว่าเข้ามาเนี่ยก็มาทำมาหากินที่บ้านเรานะ มาทำมูลนิธิทำอ้างว่าอนุรักษ์ช้างแต่จริงๆไม่ใช่ฮะมันทำธุรกิจ แล้วไปดูงบประมาณของมูลนิธิมานะที่ปางช้างมานะโอ้โหกำไรมหาศาลนะเป็น10 ล้านเฉพาะค่าเข้านี่ก็ 2,500 ต่อหัวนะ เน้นพวกต่างชาติไงเป็นทัวร์เข้าไปไงก็ไปให้อาหารช้างนู่นเนี่ยแล้วช้างนะ มันมีอยู่ตัวเดียวที่เป็นสมบัติของมันนอกนั้นมันเช่ามา14 ตัวเช่ามา แล้วก็เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ มีซิมมีถูกกฎหมายอีกแล้วก็มีเงินไงมันก็เลยถูกกฎหมายไง คือเช่ามาไง เช่ามานี่มันอนุรักษ์ตรงไหนวะมึงเช่ามาทำธุรกิจอ่ะ เช่ามาแล้วก็มา ให้ไอ้ฝรั่งอาบน้ำให้อาหาร ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์คือมันจะมี สื่อออนไลน์เขาไงสื่อ ก็จัดทัวร์ลงมาเป็นธุรกิจ ล่ำซำ กำไรแต่ละปีโหเป็น10 ล้านนะมหาศาลนะเขาไปขุดมานะกำไรปางช้างมันเนี่ยนะ แล้วก็มันอนุรักษ์ตรงไหนวะมันก็เข้ามาทำธุรกิจอ่ะเนี่ยผมว่าเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบแล้วประเทศเราก็อย่างนี้ฮะ ประเทศเรามัน มันทำอะไรก็ได้ไงถ้ามันมีเงินไง มันก็เลยก่างเข้าประเทศไงตอนนี้ก็พอมีข่าวดังๆปุ๊บก็มาลื้อกันทีหนึ่งตอนนี้ก็ดูลุ้นว่าวันที่13นะมันจะต่อวีซ่าหรือเปล่านะถ้าต่อได้ก็แสดงว่าเงินมีอำนาจเยอะ กูก็ต่อไปดิทำมาหาแดกต่อไปถ้าต่อไม่ได้ก็จบเพราะว่า สื่อนี่แหละสำคัญกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเพราะว่าเมื่อวานใช่เมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนเนี่ยคนภูเก็ตทนไม่ไหว500กว่าท่าน ลงไปเลยลงไปชายหาด ไปถือโป้งถือป้ายขับไล่มันนะไอ้เดวิดเนี่ยมันถ้าไม่ธรรมดามันสามารถยกนิ้วกลางให้ สื่อมวลชน ให้ผู้สื่อข่าว มันสามารถทำอะไรก็ได้ไงมีตังไงอีเมียมันด้วยตัวดีเนี่ยผม ขออนุญาตพูดคำหยาบนะอีเมียมันเนี่ยตัวดีเลยตัวพูดหยาบๆตัวเหี้ยเลยอีเมียมันเนี่ย เหยียดคนไทยเลย ทำไมต้องขอโทษฝรั่งขอโทษไม่ได้เว้ย ประมาณนั้นมันไม่รู้ไงว่า คนที่มันไปเตะหลังนี่เป็นใครมันก็นึกว่า อีใครก็ไม่รู้อีชาวบ้านใครเมื่อมาเสือกมานั่งหน้าบ้านมัน มันก็เตะเอา ซวยไป <coughs> มึงซวยความซวยของมึง ว่านไปครับตอนนี้มันต้องแก้ไขฮะ เรื่องชาวต่างชาติที่เข้ามากลางในประเทศเรานะมันมีหลายชาตินะมีทั้งคนจีน คนแก๊งคนจีนแก๊งฟิลิปปินส์แก๊งเวียดนามแก๊งรัสเซียสารพัดแก๊งอ่ะที่มา ทำมาหากินในบ้านเราแล้วก็กลางแล้วก็ใช้เงินเคลียร์หมดมีเงินมาผ้าหลุดครับก็ไม่ได้กล่าวหานะไม่ได้กล่าวหาเจ้าหน้าที่หรอก ก็ดูกันไปแล้วกันว่า จะเกิดอะไรกับนายเดวิดวันที่13มีนานะเขาจะถอนวีซ่าหรือเปล่าถ้าถอนมึงก็กลับประเทศไปแล้วก็ต้องตรวจสอบไอ้ปางช้างมันเนี่ย ตั้งมูลนิธิมาเนี่ยมันมูลนิธิอนุรักษ์ตรงไหน มันก็เอามาทำมาหากินเอาช้างมาทำมาหาแดกมันอนุรักษ์ตรงไหนวะ ผมก็ได้แต่เล่านะ อย่างที่บอกอะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปนะฮะก็ รอดูตอนต่อไปแล้วกันนะบ้านเราเมืองเราขอให้มีเงินอะ สบายฮะทำอะไรก็ได้นะ ก็รอดูต่อไปแล้วกันผมว่า สำคัญสุดคือสื่อเนี่ยฮะสื่อด่าบ่อยๆว่าบ่อยๆมันก็จะมีผลนะ มีผลทันทีสื่อนี่สำคัญนะ ก็เก็บมาเล่าครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับผมจะรอดูนะไอเดวิด จะรอดูมึงว่ามึงจะรอดหรือเปล่ากูว่าไม่รอดว่ะเพราะว่ามึงก่างเหลือเกินมันก่างมากไอ้นี่ไปดูประวัติมันแล้วกันเขาขุดมาแล้วนะฮะผมไม่อยากเล่าซ้ำๆเขาขุดมาแล้วมันไม่ธรรมดาไอ้บ้าเนี่ย มันก่างมาก พกปืนโอ้โหแบบ สไลด์ปืนโชว์ด้วยบอกให้ไม่ธรรมดาไอ้บ้าเนี่ยแล้วมีปืนเยอะด้วยตรวจสอบบ้างว่ามีกี่กระบอกถูกกฎหมายเปล่านะครับ ไอ้คนสวนไม่เล่าให้ฟังอ่ะมันวันดีคืนดีมาปืนมาสไลด์ขู่อ่ะเฮ้ยมึงอย่ามาเดินแถวนี้เว้ยบ้านกูเว้ยประมาณนั้น แล้วมันเอาเงินมาจากไหนครับจะบอกค่าเช่าเดือนละล้านเนี่ย เงินมาจากไหนฟอกเงินหรือเปล่าใช่ไหม อดีตสมัยก่อนน่ะอยู่เมืองนอกมึงเป็นยามเป็นหัวหน้ายามอ่ะกูไปขุดมาแล้วประวัติมึงอ่ะ เป็นยามแล้วก็มาทำมาหากินตอนแรกเข้ามาในฐานะท่องเที่ยว ทำมาหาแดกแล้วก็หาผู้หญิงมาแต่งงาน มาแต่งงานก็จะได้ทำงานไงทำมาหาแดกไงอ่ะก็ว่าไปครับประเทศกูมีมันก็อย่างนี้ครับ มีเงินทำอะไรก็ได้ครับก็ว่าไปแล้วกัน สวัสดีครับคิดดีทำดีครับ มโนครับ